One day trip ที่เสาชิงช้าช่วงบ่ายโมง ไปกินอะไรบ้าง ไปทำอะไรบ้าง มาดูกันครับสำหรับวิธีเดินทางไปเสาชิงช้าหรือวัดสุทัศน์นะครับ เพื่อนๆสามารถนั่ง MRT มาลงที่สถานีสามยอดได้นะครับ หรือว่าจะนั่งรถเมล์เช่นสาย สิบสอง เนี่ยมาลงที่ป้ายโรงเรียนเบญจมราชาลัยหรือป้ายเสาชิงช้าก็ได้ครับ วันนี้ผมจะเริ่มต้นที่เส้นสีเขียวตรงนี้นะครับ เพราะว่าเส้นตรงนี้ของกินเยอะมาก จะมีร้านอะไรบ้างมาดูกันครับ มากันที่ร้านแรกครับ ร้านขนมจีนไหหลำโกหลุ่นนะครับ ร้านนี้เนี่ยใครๆก็ต้องมานะครับ เพราะดังมาก ส่วนตัวผมเนี่ยไม่เคยกินขนมจีนไหหลำมาก่อนนะครับ ผมก็เลยลองสั่งตามที่เขาแนะนำนะครับ ซึ่งก็เป็นเซตเมนูของอาจารย์ชัชชาตินะครับ ก็จะมีทั้งหมูกรอบคากิแล้วก็กระดูกหมูอยู่ในชามเดียวกันนะครับ และที่สำคัญต้องใส่กะปิไหหลำลงไปด้วยนะครับ ระหว่างเดินไปร้านที่สองเนี่ยก็เจอร้านป้านิดปากแดงแล้วนะครับ แต่ไม่ได้กินนะครับ คนต่อคิวเยอะมาก ร้านที่สองเนี่ยคือร้านแซ่พุนนะครับ ร้านนี้แหละดังมากเพราะว่าได้มิชลินถึงเจ็ดปีซ้อนนะครับ โดยเมนูแนะนำของเขาเนี่ยคือข้าวหน้าไก่นะครับ ซึ่งสำหรับผมมันก็เฉยๆนะครับ ใครชอบร้านนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ มาต่อกันที่ร้านที่สามครับ ร้านนี้ไม่ได้อยู่ใน plan นะครับ ผมเดินมาแล้วเจอเป็ดแขวนอยู่หน้าร้านก็เลยอยากกินครับ และชามนี้แค่เจ็ดสิบบาทนะครับ บอกเลยว่าเป็ดเนี่ยตุ๋นมาดีมาก มันเปื่อยมาก เคี้ยวแบบละลายเลย คือปกติเนี่ยผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดมากอยู่แล้วนะ และร้านนี้ก็ทำได้ดีครับ ผมก็เลยชอบครับ ร้านนี้เหมือนจะมีคนดังมากินด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่พี่ๆวง Big Ass หรือเปล่านะครับ ร้านที่สี่นะครับ ร้านนี้อยู่ตรงข้ามเจ๊จวงครับ ก็เป็นร้านขนมหวานนั่นเองครับ ร้านนี้อาจจะเล็กนิดนึงนะครับ แต่ก็มีของหวานเต็มเลยครับ เมนู signature ของร้านนี้คือบานอฟฟี่นะครับ บอกเลยว่าอร่อยครับ กินเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราไปนั่งพักคาเฟ่กันดีกว่าครับ เพราะว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยมันร้อนมากเลยครับ เดินมาทางศาลาว่าการกรุงเทพนะครับ แล้วก็เดินมาตรงคลองนี้นะครับ จุดสังเกตง่ายๆเนี่ยคือเดินไปทางทิศที่วัดสะเกตตั้งอยู่นะครับ แล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอยครับ เข้าไปในชุมชนเนี่ยเราจะเจอคาเฟ่ชื่อว่าบ้านเจียมนะครับ ร้านนี้ให้ feel ลึกลับมากนะครับ เข้ามาเนี่ยก็เจอประตูแปะป้ายว่าคาเฟ่ please open นะครับ ตอนแรกก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปครับ มันให้ feel เหมือนบ้านคนนะครับ แต่จริงๆมีอีกทางหนึ่งให้เข้านะครับ ซึ่งทางนี้น่าจะเป็นทางหลักครับ เข้ามาก็จะเจอต้นไม้บรรยากาศร่มรื่นมากครับ First impression ของผมเนี่ยคือร้านนี้ดีมากๆครับ เพราะว่าแอร์เย็นฉ่ำมากๆ คือเข้ามาเนี่ยก็หายร้อนหายเหนื่อยแล้วครับ แล้วก็ได้ feel เหมือนอยู่บ้านเลยครับ และที่สำคัญนอกจากแอร์เย็นนะครับ คือร้านนี้กาแฟอร่อยครับ กินเสร็จแล้วครับผมก็จะเดินไปที่วัดสุทัศน์นะครับ ระหว่างทางเนี่ยจะผ่านเสาชิงช้าด้วยนะครับ ที่วัดสุทัศน์ก็ค่อนข้างใหญ่นิดนึงครับ ก็จะมีพระหลายโซน มีหลายโบสถ์นะครับให้เราได้เข้าไปไหว้นะครับ ก็ใครที่ยังไม่เคยมาก็แนะนำให้มานะครับ เพราะวัดนี้สวยมากครับ ซึ่งวัดนี้นะครับมีชื่อเสียงเรื่องการขอขมากรรมนะครับ ในวัดเนี่ยจะมีป้ายบอกเขียนว่าหลวงพ่อกลักฝิ่นนะครับ ให้เพื่อนๆเดินตามป้ายไปได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาข้างในโบสถ์นะครับ มีคนเข้ามาขอขมากรรมเต็มเลยครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเดินกลับไปขึ้น MRT นะครับ ที่เสาชิงช้าเนี่ยก็ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะนะครับ แล้วก็ยังมีร้านอร่อยเนี่ยหลายร้านเลยครับ เพื่อนๆคนไหนเคยไปก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้รายการเที่ยวไม่มีลดด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย